สวัสดีค่ะ สวัสดีเอ่อ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีเอ่อ ท่านผู้ชมนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวนะคะ น้องช้างตกงานใบบัวช้างครอบครัวนะคะ วันนี้ก็พาพี่ใบบัวเดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้แดดแรงแรงเมื่อวานฝนตกหนักนะคะ วันนี้เดินไปเที่ยวป่ากันสักหน่อยเนาะ
อุตส่าห์บ่มดาทำในเราอุตส่าห์ทวงเลย
แล้วโละบ่เนี่ยพู
เราลังกว่างเลยเนี่ยผมจะทำ
อากระเตะหลอกเดือได้เนาะ
กูแค่กูแค่ลงเดือแต่เดือ
ใบขนุนนะคะ ของโปรด ช้อปปิ้งอีกแล้วพี่บัว
ออกกำลังกายไม่รู้จะมาเพิ่ม น้ำหนักหรือเปล่าให้เท่าไหร่ไหม เอ๊ะ
ไปลูกไป โอ้ ตายแล้วเธอ ออกมาทั้งต้นเขาเลย ทำลายล้าง
ลงเลยครับ
ต้นขนุนนะคะ อร่อยไหมลูก กินก่อน อย่าลกเด้อแน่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  เก็บให้หมดเด้อ เดินย่างเลาะมาตามซอยเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้เราจะเดินเข้าป่านะคะ ไปเอ่อ หาเห็ด พี่บัวจะไปหาเห็ดเนาะจะได้มีจะมีไหมเนาะนะคะ เมื่อวานฝนตกหนักมากๆนะคะ
หิวนะหิวมาขึ้น
อ้อมหมู่บ้านก่อนนะคะหนึ่งรอบนะคะ ค่อยเข้าป่านะคะ โอ้ฝั่งนี้ต้นหญ้าสวยมากๆนะคะ พี่บัวเดินช้ามาก เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ออกกำลังกาย วันละหนึ่งชั่วโมงหรือว่าวันละชั่วโมงครึ่งก็ยังดีนะคะ จะเริ่มลัดเลาะเข้าดงป่าไผ่ <laughs> ตรงนี้ต้นไผ่เยอะนะคะ เก็บข้างๆไปก่อนเนาะบัวเนาะ เก็บข้างๆไปเรื่อยๆนะคะ นี่อันนี้จะเป็นต้นไผ่นะคะ โอ้ไผ่กำลังออกหน่อเลยอือ อิทธิฤทธิ์ ตรงนี้จะย้อนแสงนะคะ แม่ควานจะมาฝั่งนี้
จ้าให้ยาจ้าคุณหนึ่ง
อย่าไปเข้า กินไผ่ดิลูก แกอยู่ตรงพลุมนั่นแหละ
เฮ้
กินระวังนะ ไผ่มันจะมีเสี้ยน
เฮ้เฮ้ เฮ้ย
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ หมู่บ้านของเรานะคะ อันนี้ออกมาโซนเอ่อข้างนอกหมู่บ้านแล้วนะคะ จะเป็นโซนป่านะคะ ใกล้ๆป่าดงสายทองแล้วนะคะ ป่าที่พี่สีทองไปอยู่ก็จะเป็นป่าด้านนี้นะคะ ป่าด้านนี้นะคะ อากาศร้อนนะคะ วันนี้เมื่อวานฝนตกหนักนะคะ วันนี้แดดแรงมากๆเลย โอ้ ไม่เอ่ยเนาะ อ่า เข้าไปแล้ว เห็ดมีไหมบัวเห็ด เห็ดมีไหม ลองเข้าไปหาดูดิลูก เก็บเห็ดมาแกงสักหนึ่งหม้อสิ พี่บัวบอกไม่สนใจเห็ดแล้ว เห็นหญ้าขนาดนี้นะ เอาเห็ดมาหนึ่งแกงนะลูกนะ โอ้ เข้าไปหาเห็ดก็ยังได้หญ้าออกมานะคะ มันบริเวณตรงนี้บางทีก็อาจจะมีเห็ดยูคานะคะโอ้ยุบนะคะ ดินยุบ
ไปออกไปได้แล้ว
<laughs> ถอยเถอะลูก ไปไปถอยถอยถอยดินยุบแล้ว
เข้าป่าไม่ได้แล้วครับ
เข้าป่าไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วทีนี้ดินก็ น้ำใต้ดินนะคะ เริ่มออกแล้วนะคะ
ฮะ เอายกยาจะหาได้ไปจากมา
ก็ฝากทุกๆท่านนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับช่องใบบัวช้างครอบครัวของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานจะขออนุญาตนะคะ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ต้องกราบขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ